เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรังเตือนระวังโรคเมลิออยโดอิลิสเสี่ยงอันตรายต่อชีวิตเผยจังหวัดตรังพบผู้ป่วยแล้วสิบสองราย นายแพทย์ชัยรัตน์ลำโปนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรังกล่าวว่าโรคเมลิออยโดลิสหรือโรคดินเป็นโรคติดเชื้อที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียเบอร์โคเดเรียซูโดมันลีไอซึ่งพบได้ทั่วไปในดินและน้ำนาข้าวท้องไร่แปลงผักสวนยางทั่วทุกภาคในประเทศไทยพบมากในช่วงฤดูฝนโดยผู้ป่วยมักรับเชื้อที่อยู่ในดินและน้ำสามารถติดต่อได้สามทางคือ หนึ่ง ผ่านทางบาดแผลบนผิวหนัง สอง หายใจเอาฝุ่นจากดินหรือน้ำที่มีเชื้อเจือปนอยู่เข้าไปและ สาม ดื่มหรือกินอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อเข้าไปและพบว่าระยะฟักตัวของเชื้อคือ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด วันบางรายอาจนานเป็นปีผู้ป่วยมักมีอาการไข้เป็นเวลานานโดยไม่ทราบสาเหตุมีเนื้อตายแผลฝีหนองที่ปอดตับม้ามแผลอักเสบเรื้อรังอาจทำให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดโดยผู้ป่วยจะมีอาการรุนแรงและเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็วสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงต่อโรคนี้ส่วนใหญ่คือผู้ที่มีอาชีพที่ต้องสัมผัสดินและน้ำโดยตรงเช่นเกษตรกรและประมงโดยเฉพาะผู้ที่ป่วยด้วยโรคเรื้อรังโรคเบาหวานโรคไตโรคทาลัสซีเมียผู้ติดเชื้อจะมีอาการหลากหลายจนถึงไม่มีอาการคล้ายป่วยเป็นไข้บางรายมีอาการคล้ายวัณโรคอาการสำคัญคือติดเชื้อในกระแสเลือดทางแบบเฉียบพลันและเรื้อรังซึ่งสถานการณ์โรคดินในจังหวัดตรังข้อมูลจากรายงานเฝ้าระวังทางระบาดวิทยาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมาพบผู้ป่วยแล้วสิบสองรายโดยแยกเป็นอำเภอปะเหลียนสามรายอำเภอเมืองสองรายอำเภอนายงสองรายและอำเภอยานตาขาวอำเภอสิเกาอำเภอกันตังอำเภอห้วยยอดอำเภอรัศดาอำเภอละหนึ่งรายกลุ่มอายุที่พบมากที่สุดคืออายุมากกว่าหกสิบปีรองลงมา สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปีและ สามสิบถึงสี่สิบสี่ ปีในจำนวนนี้มีผู้เสียชีวิตสี่รายโดยแยกเป็นอำเภอเมืองอำเภอนายงอำเภอกันตังและอำเภอสิเกาอำเภอละหนึ่งรายสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังจึงขอแนะนำวิธีการป้องกันโรคดังกล่าวได้แก่ หนึ่ง ผู้ที่มีบาดแผลให้หลีกเลี่ยงการเดินลุยน้ำย่ำโคลนหรือสัมผัสดินและน้ำโดยตรงหากจำเป็นขอให้สวมรองเท้าบูทถุงมือยางกางเกงขายาวหรือชุดลุยน้ำและรีบทำความสะอาดร่างกายด้วยน้ำสะอาดและสบู่ สอง หากมีบาดแผลที่ผิวหนังควรรีบทำความสะอาดด้วยยาฆ่าเชื้อและหลีกเลี่ยงการสัมผัสดินและน้ำจนกว่าแผลจะแห้งสนิท สาม ทานอาหารปรุงสุกดื่มน้ำต้มสุกและสี่หลีกเลี่ยงการสัมผัสลมฝุ่นและการอยู่ท่ามกลางสายฝนสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทรหนึ่งสี่สองสองวินีนาถสุรกำแหงศูนย์ค้าวิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน